สวัสดีครับ วันนี้ Mindphp พามาแนะนำวิธี shutdown เครื่อง Server Dell R340 นะครับ ผ่าน IDrac นะครับ วิธีการนะครับเราสามารถที่จะ shutdown Server ได้ 2 แบบนะครับ ก็คือทำผ่านตัวหน้าจอ IDrac นะครับ หรือใช้งานผ่าน Control ของตัว IDrac ก็ได้นะครับ อย่างตัวหน้านี้นะครับ ใน Control ของ IDrac จะมีเมนูด้านบนเป็นเมนู Boot Power นะครับ แล้วก็เมนู Chat เมนู Key แล้วก็เมนูอื่นๆนะครับ เราสามารถกด Power แล้วก็กด Graceful Shutdown นะครับ หรือ Power Off System ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าเราจะ shutdown ที่ตัว IDrac นะครับ ก็เข้ามาที่ตัว Dashboard ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกตัวรูปแบบในการ shutdown นะครับ อันนี้ก็ Power Off System นะครับ สามารถที่จะกดตรงนี้แล้วก็เครื่องของเราก็จะดับนะครับ อันนี้ผมลองกดให้ดูนะครับ เรียบร้อยนะครับ เท่านี้เราก็สามารถที่จะ shutdown เครื่องแล้วก็สามารถเอาเครื่องไปย้ายที่อื่นหรือเปลี่ยนที่นะครับ ตอนนี้สถานะของตัว Server ก็จะ off แล้วนะครับ โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ